นี่ครับพี่น้องครับ เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูบ่าวเมฆมื้อนี้แล้วครับ นี่ ส้มตำ ไก่ ย่าง หมูแดดเดียว เป็นไงครับพี่น้องครับ โอ้ขอทายเลยพี่น้องครับมื้อนี้ผักกับมีเต็มสวนนี่คือเก่าครับพี่น้องครับ มีผักขาเนาะมี ส้ม ส้มผัก ส้มผักกันผักบัวอืมมีมะเขือมียอดกฐินนะครับพี่น้องครับ เป็นไงครับสีสันหน้าตาวันนี้ง่ายๆแต่บอกเลยแซ่บนะครับพี่น้องเนาะเออ มื้อนี้บ่ค่อยพิสดารปานใด แต่ว่าก็นี่แหละครับสุดยอดแล้วครับบ่ต้องพิสดารดอกอิหยังก็ได้อืมง่ายๆแซ่บอืม เป็นไงครับพี่น้องครับน้ำได้ แตกน้ำบามาอีกบ่อืมตำแล้วไม่ไหม้เลยนี่ แล้วนี่ก็ไก่ย่าง ซื้อเพิ่นมา หมูแดดก็ซื้อเพิ่นมาอืม นี่นะครับแต่ตำบักหุ่งเฮาตำเอง เฮามักรสใดเฮาก็ จวดจานเลยเนาะพี่น้องเนาะอืมไปเฮาไปกินกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับช่วงนี้พี่น้องอยู่กับบ่าวเมฆครับมื้อนี้บ่าวเมฆกับพานมากินแนวแซ่บๆอีกคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวเมฆได้ตำบักหุ่งเนาะ กับไก่ย่าง กับหมูแดดอืมผักกลับมาเป็นสวนอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ บ่าวเมฆมีข้าวเหนียวครับวันนี้ครับ ไปใส่กันเลยครับพี่น้องครับ ชวบเปิดผ้าอบ <laughs> มาลุยกันเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้ง่ายๆแต่แซ่บครับพี่น้องครับ ตำบักหุ่งเผ็ดๆเนาะแดดร้อนๆโอ้คักอยู่ มาลุยเลยพี่น้องครับ คำแรกแห้งมัน ซิมซิมซิม ซิมอีกแล้วไปครับพี่น้องครับคำโตๆนะครับพี่น้อง อืม สุดยอด นี่บะหมี่มีสมผักครับพี่น้อง สมผักผักหอมหอมบัว นี่ครับ คุยเลยโอ้แซ่บ จะไม่เผ็ด นี่ครับ น้ำปลาแดกยั่วๆกับ สมผักเนาะ อืม สุดยอดเลยพี่น้องเลย มันง่ายครับแต่แซ่บ นี่ครับ ซื้อมันมาพวงละสิบบาท นี่แม่ หมูแดง คุ้มเลยสิบบาท สิบบาทสามเจ็ด ครับพี่น้องครับขออนุญาตครับนี่ คุณได้ห้อง โอ้แซ่บเผ็ด สะใจ แดดร้อนๆไปครับพี่น้องครับเดินทาง อืม สุดยอดคือเรา อันนี้ง่ายๆแต่เท่อืม เกลือปะ อืมกรอบดี ก็มาจากสวน อืม ไปครับ แต่มาหุ้งแซ่บๆมันเนี่ยแซ่บไปดิ สุดยอดเลยไหม ไก่ย่างไก่ย่าง หน่องใหญ่ๆเลยพี่น้องครับ แซ่บ ไก่ย่างคุยตำหุ้งอ่ะโอ้ย สุดยอดของความแซ่บ พี่น้องเอ๋ย แปดดาวคือก็ลงเลยอืม แซ่บไหมตำหุ้งแซ่บ ตำหุ้งแซ่บเนี่ยกินกับยังแซ่บเลยพี่น้อง มากครับ ใส่ยอดผักขา ผักขางามงาม เก็บเอาอยู่สวนพี่เขา ไป ลุยครับพี่น้องครับ โอ้เผ็ด อืมเผ็ดแต่บุ เดินทางพี่น้องครับ นับตามหมุยๆก่อนละ จับไปก่อนสีเหลือง สุดยอดอีก ไก่ นี่ครับขอมันแซ่บแบบ สุดยอด เอ้ยมันเนี่ย กลางเขาออกกัน คักคักคัก ตำหุงแซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด แซ่บแปดแสนนี่ก็กันไปนี่ครับ แซ่บไปดีเลยพี่น้อง ง่ายแต่แซ่บนะบ่พิสดารมาเนี่ย อืมพิสดารมาหลายมือแล้ว อร่อยเลย ไก่แซ่บ อืม กินกระดูก อ่ะ สุดยอดแล้วอีดิ สุดยอดอีดิพี่น้อง อันนี้ก็เลี้ยงเบบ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 อยู่อืม หมูแซ่บๆ ครับมันมันจะสื่อมา เข้าไปไงเนี่ย ไปพี่น้อง ง่ายดีครับนี่แซ่บ สุดยอดเลย น้ำน้ำ น้ำไปแดกนัวนัว โอ้สุดยอด สุดยอดของความแซ่บเลยครับพี่น้อง แซ่บดิ นักอ่ะ เด็ด ครับตัวโตครับพี่น้องครับ เราดีเครียดบ่กินแล้วเครียด ว่าเนื้อแตก ก็กินข้าว กินข้าวเงือกแตก นะกินแซ่บ ว่าไปอีกแล้ว โอ้สุดยอดเลยพี่น้องครับแซ่บไปเลยตำบักหุ่ง ง่ายๆแต่แซ่บครับวันนี้ครับ อืม อืม ไก่ สุดยอดได้ไก่กับแซ่บๆ เนื้อเป็นเนื้อหนังเป็นหนังหมดแล้ว โอ้เผ็ด ทำเผ็ดคักแท้ นี่ครับสมผัก สมผัก ผักบัว สมผักกระแซ่บแซ่บ โอ้มีแต่แซ่บแซ่บเลย คักอยู่ดอก สุดยอด แซ่บแปดแสน เดี๋ยว เหลือหลายอยู่ เดี๋ยวบ้านแม่ครับ ไปกินรังหันคือเขาเนาะ ครับฝากพี่ฝากน้องครับเออ ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเมฆครับ พี่น้อง YouTube กับ สุดปลายรถเมล์ เดี๋ยวป้าเมฆสี่เทียมไทยไปครับครับนี่นะครับพี่น้องครับหนึ่งรบกวนเวลาพี่น้องมาหลายเนาะ นะครับฝากไว้ ส้มตำไก่ย่าง วันนี้ไม่พิสดารแต่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ่อเมฆก็ แซ่บปากแล้วเดี๋ยวพ่อเมฆก็หลังหันที่เขา อันนี้มาโยนน้ำลายพี่น้องซื่อๆเนาะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปต่อไปถามเบิ้งว่าพ่อเมฆสีผ้าไปเฮ็ดเอียงนะครับสำหรับคลิปนี้ลาครับนี่ครับพี่น้องครับ ครับโตโต จับจานนำไปเด็กไหม ไปเดินทางครับพี่น้องครับเอาเนี่ย มันหล่นมันหล่น สุดยอดดีพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง ขออีกหน่อย แล้วเดี๋ยวดูเรื่อง แซ่บหมูแดดแซ่บแซ่บ ครับวันนี้ไปแล้วครับพี่น้องครับ แถม <laughs> แถม